สวัสดีค่ะครูแพรวนะคะ ในคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่ สอง แล้วนะคะสำหรับการสอนทำสต๊อกสินค้าโดยใช้ Excel นะ ตัวนี้แพรวจะสอนใช้โดยการนำ Pivot Table มานะคะ ใน อี พี ที่แล้วเนี่ยแพรวสอนการทำสต๊อกโดยใช้ sumif ไปแล้ว เพื่อนๆที่ดูคลิปนั้นไปแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าแพรวมีการแบ่งข้อมูลอย่างชัดเจนนะคะ ตารางรับเข้าตารางหนึ่งเบิกตารางหนึ่งแล้วก็ทำ balance ไว้อีกตารางหนึ่งนะคะ ซึ่งตาราง balance เนี่ยเราใส่สูตร sumif ค้างเอาไว้นะคะ โดยที่มันจะไปดึงข้อมูลรับเข้าเนี่ยมาตามเงื่อนไขชื่อสินค้านี้นะคะ แล้วก็หักออกด้วยรายการเบิกที่ตารางนี้ แล้วก็จะออกมาเป็นตารางสรุปผลตารางนี้นะคะ ใครยังไม่ดูเนี่ย เดี๋ยวแพรจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ เพื่อนๆใน YouTube สามารถคลิกที่ตัว i ด้านมุมขวาตรงนี้ได้เลย แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยแพรจะสอนโดยใช้ Pivot Table นะคะ ซึ่งทั้งสองวิธีนะคะ ก็มี character มีข้อดีที่แตกต่างกันไปนะคะ อย่างตอนที่เราทำ sumif เนี่ย มันก็เห็นชัดๆเลยว่าเราสร้างตารางเนี่ยแยกหน้าที่กันอย่างชัดเจน มีทั้งรับเข้าเบิก balance อยู่แยกกันนะคะ เวลาลงข้อมูลก็ไม่สับสนนะ แล้วพวกนี้สามารถแยกไปอยู่กันคนละชีตเพื่อแยกหน้าที่การทำงานได้เลย แต่ว่ามาดูข้อดีของการทำ Pivot Table นะคะ ตัวนี้เราสามารถยุบตารางเนี่ยให้เหลือแค่ตารางเดียวได้ ทำได้ทั้งบันทึกการรับเข้าแล้วก็เบิก และสุดท้ายเนี่ยเราก็ทำเป็นตารางสรุปโดยใช้ Pivot Table นะคะ ตัวนี้สามารถเพิ่มเติมสูตรให้เขาคำนวณยอดคงเหลือได้เลยนะคะ ใส่เข้าไปใน Pivot Table ได้เลย แล้วก็ในหัวข้อสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ก็สำคัญอย่างที่เรารู้กันการทำ Stock เนี่ยมันไม่ใช่แค่เราแค่สรุปการรับเข้าหรือเบิกไปนะคะ เราต้องมีการเช็ค balance ด้วยว่ามันอยู่ในระดับที่มันอันตรายหรือยัง ที่เราควรจะสั่งของแล้วหรือยัง ก็ควรจะมีตัวช่วยก็คือไฮไลท์สีนั่นแหละ มาช่วยให้เราเช็คสถานะ Stock ของเราให้ง่ายขึ้น มาดูหัวข้อแรกกันเลยนะคะ จะสอนการเตรียมข้อมูล แล้วก็ทำ insert pivot table นะคะ ตัวนี้ข้อมูลสิ่งที่เราต้องเตรียมเนี่ยก็เหมือนข้อมูลทั่วไป แต่สิ่งที่จะต้องสนใจนิดนึงก็คือเราจะต้องมีคอลัมน์ที่เอาไว้ใช้จัดประเภทของข้อมูลนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรายุบข้อมูลจากตอนที่เราทำ sumif เนี่ยเราทำแยกประเภทของข้อมูลเป็น สาม ตารางเลย แต่ว่าเนี้ยมันจะมาอยู่ในตารางเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีหัวข้อที่ระบุอย่างชัดเจนนะคะว่าบรรทัดเนี่ยมันเป็นข้อมูลชนิดไหนนะคะ เวลาที่เราเอาไปทำ pivot table เนี่ยมันจะได้แยกข้อมูลได้อย่างถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องลงไป ถ้ามันไม่มีจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันก็จะไม่รู้ใช่ไหมว่าข้อมูลตรงบรรทัดเนี่ยมันคือรับเข้าหรือเบิกนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันโชว์แค่จำนวนเฉยๆอ่าอันนี้จะเป็นการจัดข้อมูลที่ดีเวลาที่เราเอาไปทำ pivot table เราก็จะสะดวก เพราะว่ามันสามารถแยกหัวข้อมูลให้เราได้เลยเราจะสอนแปลงให้เป็น table นะคะ โดยการคลุมข้อมูลแบบนี้นะ การที่ทำข้อมูลให้เป็น table เนี่ยมีข้อดีหลายอย่าง เดี๋ยวเพื่อนๆสามารถดูในลิงก์ที่แพรจะแปะไว้ให้ได้นะคะ ข้อดีอย่างหนึ่งที่เราจะเอาคุณสมบัติมาใช้ในตัวนี้ไม่ว่าเราจะใส่สูตร หรือว่าจะทำ pivot เนี่ย เวลาที่มีข้อมูลใหม่ๆเพิ่มเข้ามา จะไม่ต้องมีการแก้ไขนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน กด Ctrl T นะคะ เพื่อเป็นการใส่ Table เข้าไป เขาจะมีการถามเรานิดนึงว่าหัวตารางเรามีไหม ถ้ามีอยู่แล้วก็ติ๊กถูกไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็กดโอเคนะคะอ่ะแล้วก็ของเดิมเรามีการใส่หัวตารางเอาไว้ทีนี้ เราจะมีการปรับนิดนึงนะคะ โดยการให้เป็นแบบนั้นนะ ก็จะได้กลับมาเป็นรูปแบบเดิมนะคะ แล้วก็ทีนี้พอข้อมูลของเราเนี่ยอยู่ในรูปแบบ Table แล้ว มันจะสามารถตั้งชื่อได้นะคะ ตรงนี้เป็น Table Name เราจะเปลี่ยนเป็นคำว่า Database Stock แบบนี้ก็ได้ หรือสั้นกว่านี้ก็ได้นะคะ เวลามันมองข้อมูลเนี่ย ตอนนี้มันจะไม่มองเป็นเซลล์เซลล์ละ มันจะมองเป็นกลุ่มก้อนละ เวลาที่เราอ้างอิงถึงข้อมูล Database Stock เนี่ย <laughs> เปลี่ยนชื่อได้นะคะ รู้สึกยาวไป ขอเปลี่ยนเป็น ดี บี Stock แล้วกัน ดี บี ก็ย่อมาจาก Database นะคะ มันก็จะมองเป็นคำว่า ดี บี Stock ถ้าเกิดเรามีการอ้างอิงถึง ดี บี Stock นะตรงนี้ก็สามารถเลือกได้นะ เนี่ย มันก็จะอ้างอิงหมดทั้งอันเลยถ้าเรามีการเพิ่มเติมข้อมูลไปด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราทำให้ดู ถ้าเรามีการรับเข้าอีกชุดหนึ่ง เปลี่ยนวันที่นิดนึง นะคะ รับเข้าตรงนี้สังเกต ถ้ามันเป็น table แล้วเนี่ย ตรงนี้จุดตรงนี้มันจะมีการเลื่อนต่อลงมาเรื่อยๆ ถ้าเราลบทิ้งนะคะ จุดตรงนี้ก็เลื่อนขึ้นไปข้างบน เนี่ย เป็นความยืดหยุ่นของการใช้ Table เวลาเรา control หรือควบคุมข้อมูล เราควบคุมไม่ใช่แค่แต่ละเซลล์ เราควบคุมทั้งตารางนะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะใส่ Pivot เราไม่จำเป็นที่จะต้องคุมข้อมูลแล้วนะคะ เราสามารถเลือกตรงไหนก็ได้ของ Table เพราะตอนนี้มันคลิกเลือก Table แล้วกด Insert นะคะ เราเลือก Pivot Table ตรงนี้มันจะเป็นการเลือกโดยอ้างอิงจากชื่อ Table ของเรานะคะ ซึ่งชื่อว่า Table Stock นะ แล้วการวาง Pivot นะคะ สามารถวางได้ สอง วิธีนะคะ เดี๋ยวทำให้ดู ถ้าวาง New Sheet เขาจะ create sheet ใหม่ จะเป็นแบบนี้นะคะ Pivot ของเราจะมาอยู่ที่ sheet หนึ่ง แต่ถ้าเกิดเราไม่เอาตัวนี้นะคะ เราอยากให้มันอยู่หน้าเดียวกัน เราจะทำขั้นตอนเดิมนะคะ แต่ว่าตรงนี้เราจะเลือกเป็น existing worksheet มันก็จะมาอยู่ที่หน้าเดียวกัน เลือกได้ อ่ะแพรก็จะมาจิ้มไว้สักตรงนี้ อ่ะ เห็นไหมเหมือนกัน แต่นี้อยู่คนละชีตนี้อยู่ชีตเดียวกัน วิธีการดึงข้อมูลมาลง Pivot ดึงเหมือนกันนะคะ ทีนี้เราอยากได้อะไรมาอยู่ใน Pivot Table ของเราบ้าง แพรอยากได้ชื่อ Product นะคะ อ่า แล้วก็ด้านบนเนี่ยพยายามให้มันโชว์เป็นรับเข้ากับเบิก ตรงหัวคอลัมน์ ก็ดึงประเภทลงมานะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ เราดึงแค่หัวคอลัมน์มาไว้ เราต้องดึงจำนวนมาด้วย จำนวนก็ลงช่องที่เป็น value ตรงนี้ ข้อมูลของเราก็จะลงมาแล้ว แต่ว่าตรงนี้เขาจะแถม grand total มาให้ด้วย ก็คือเขาจะเอาสองตัวนี้มาบวกกัน แล้วเป็น grand total นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ต้องการ เราสามารถปิดปิดได้นะคะ โดยการที่มาที่ design นะ แล้วตรงนี้มันจะมีคำว่า grand total อยู่ ตัวนี้เป็นส่วนควบคุมของ design pivot อยู่ เราสามารถ off ได้นะคะ แต่ว่าเราจะ off แค่เฉพาะคอลัมน์นะคะ แล้วก็ตรงนี้มันขึ้นต้นด้วยเบิก แล้วก็รับเข้านะคะ มันเรียงไม่ใช่อย่างที่เราต้องการนะ เราอยากให้มันแบบรับเข้าแล้วก็เบิก ทีนี้เราสามารถย้ายได้นะคะ ให้คลิกตรงนี้นะ จนมันขึ้นลูกศรแบบนี้ แล้วก็เลื่อน อ่าเห็นไหมเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะคะ จัดลำดับเนี่ยเราก็จะได้ตารางสรุปของข้อมูลตรงชุดนี้ละ สังเกตว่าถ้าเกิดตัวไหนมันซ้ำ มันจะดึงไปซ้ำให้นะคะ ตรงนี้ถ้าของเพื่อนๆไม่ได้ขึ้นว่าซ้ำเนี่ย sum คือผลรวมนะ ถ้าไม่ขึ้นว่า sum เนี่ย ให้เลือกที่ value setting ตรงนี้นะคะ เราเลือกมาที่ sum ไม่งั้นบางทีมันไปเขาเนี่ย มันจะไม่ได้ค่าที่เราต้องการนะคะ มันจะกลายเป็นนับตัวเลขที่อยู่ในตารางนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าลืมปรับเป็น sum เพื่อหาผลรวมนะคะ อันนี้เขาก็จะหาผลรวมของตารางดูง่ายๆนะคะ วิธีการทำงานของ Pivot เนี่ยจะเป็นการสรุปข้อมูลจากตัวนี้ตรงดินสอเนี่ยมีการรับเข้า สามร้อยเก้าสิบแปด เบิก สองร้อย ดินสอมีที่ตรงนี้ที่หนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็รับเข้าตรงนี้ สองร้อย ก็ตรง คือเขาเนี่ยสรุปเอาผลรวมมาให้ใส่ไปในนี้ ส่วนยอดเบิก ยอดเบิกของดินสอเนี่ยมีสองที่ มีตรงนี้ที่หนึ่ง หนึ่งร้อย แล้วก็ตัวนี้อีกที่หนึ่งอีกหนึ่งร้อย ก็กลายเป็นสองร้อยนะคะ เราไม่ต้องมานั่งทำสรุปเอง หรือว่าดึงข้อมูลมาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เราก็ใช้ Pivot Table เนี่ยดึงมาได้เลย เดี๋ยวมาดูตัวถัดไปนะคะ แพรก็จะสอนการใส่สูตรให้กับ Pivot Table นะคะ ใส่สูตรแล้วจะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้แพรเปลี่ยนสีหัวตารางนิดหน่อยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากปรับสีหัวตารางให้เป็นเหมือนเดิม ก็สามารถทำได้นะคะ แบบนี้ อันนี้เป็นสีฟ้า ฟ้าอ่อนนะสามารถเปลี่ยนได้ ปรับเปลี่ยนได้ง่ายๆเลย โดยใช้ตัวที่เป็นดีไซน์ของเขา เขาทำเป็นแบบสไตล์ให้เราเลือกอยู่แล้ว แต่ว่าเราต้องคลิกเลือกที่ Pivot ก่อนนะคะ คำสั่งดีไซน์ถึงจะโผล่มา มาเริ่มต้นใส่สูตรกันนะคะ วิธีการก็คือคลิกที่หัวตารางตรงบริเวณนี้นะคะ แล้วก็มาที่ Pivot Table Analyze นะ แล้วตรงนี้ตรงแท็บ Calculation เนี่ยจะมี Fill Item and Set อยู่ ให้คลิกเลือกตรงนี้เลย แล้วก็เลือกเป็น Calculate Item ตรงนี้เราจะสามารถใส่สูตรลงไปได้นะคะ เราจะต้องทำการ add สูตรลงไปก่อนอตรงนี้เขาจะให้ใส่ชื่อ จะเป็นชื่อหัวตารางเนี่ยแหละ ใช้คำว่าคงเหลือ นะคะ ใช้เป็นอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เราจะตั้ง แล้วตรงนี้เป็นสูตรขึ้นต้นด้วยเท่ากับนะคะ แล้วตรงนี้มันมีให้เลือกว่าจะสูตรจะใส่ตามอะไรเราจะใส่ตามประเภทนะคะ เพราะว่าเราจะเอารับเข้าลบด้วยเบิก ทีนี้ก็มาคลิกตรงนี้นะคะ คลิก คลิกประเภทก่อน แล้วก็มาเลือกรับเข้า เลือกอย่างเดียวไม่พอนะคะ ต้อง insert ด้วย แล้วก็เราจะทำอะไร ลบใช่ไหม เราก็พิมพ์ลบเข้าไป ใส่เครื่องหมายลบ แล้วก็ลบด้วยเบิกนะคะ เรามาคลิกเบิก แล้วก็ insert อีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วกดโอเคนะคะ เราจะได้ยอดคงเหลือออกมา นี่ก็จะเป็นวิธีการใส่สูตรให้กับ Pivot นะคะ ถ้าเกิดเรามีการอัปเดตข้อมูลลงไป เดี๋ยวแพรจะใส่ข้อมูลชนิดปากกาเป็นการเบิกลงไปข้างล่างนะคะ ตรงนี้ปากกาเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ มีแค่การเติมเข้ามาเฉยๆ แต่ถ้าตรงนี้เปลี่ยนเป็นปากกา แล้วก็เบิกสัก สองร้อย นี่นะคะ อ๋อ ตัวนี้แพร ยังไม่ได้ทำเป็น Table นะคะ เดี๋ยวขอทำเป็น Table ก่อน ก็เดี๋ยวได้โอกาสในการที่สมมุติว่าทำ ทำ Pivot ไปแล้ว แล้วลืมที่ทำเป็น Table นะคะ จริงๆแล้วมันจะง่ายกว่าถ้าเกิดเราทำ Table แล้วก็ Insert Pivot แต่ว่าถ้ามี Pivot อยู่แล้ว แล้วตัวนี้จะแปลงเป็น Table ให้ทำอย่างนี้นะคะ แพรจะกด Control T นะคะ กดโอเค อ่ะ แล้วก็ล้างนะคะ เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมนะคะขั้นตอนเหมือนตัวแรก อันนี้เราจะใช้ format ของเราเองไม่ใช่ของเขา เราแปลงอันนี้เป็น Table แล้ว แต่ว่าตัวนี้ให้ดูก่อน คลิกนะคะ แล้วก็เลือก Pivot Table Analyze แล้วเลือก Change Data Source นะคะ ตอนนี้ Data Source ของเราเนี่ย มันคุม บี สอง ถึง อี สิบแปด อยู่นะคะ ถ้าเกิดเรามีการเพิ่มเติมข้อมูลไปข้างล่างเนี่ย ตรงนี้เราจะต้องมาเปลี่ยนทีหลังนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้คลุม Table อยู่ ทีนี้เราจะใส่เป็นชื่อ Table เข้าไปนะคะ แพรขอมาตั้งชื่อ Table ตัวนี้ใหม่นะคะ เราดูชื่อ Table ได้จากตรงนี้ ตรงนี้ที่เขาสร้างมาให้เราจะเป็น Table สอง นะคะ นี้เราจะให้เป็น ดี บี stock สอง นี่ก็ใส่เป็น ดี บี stock สอง ไปสำหรับตัวอย่าง สอง นี้ แล้วก็เลือก pivot table analyze นะคะ แล้วมา change data source ตรงนี้ก็กรอกไปว่าเป็น ดี บี stock สอง นะคะ แล้วก็กดโอเค ข้อมูลก็จะมาตามตัวนี้ละ เห็นไหมตัวนี้ปากกาของเดิมเนี่ย เรามี หนึ่งร้อยห้าสิบ พอเราใส่อัปเดตเข้าไปเนี่ย ตรงนี้จะเป็น สองร้อย แล้วก็ยอดคงเหลือก็จะลดลงนะคะ ถ้าเกิดแพลลบบรรทัดนี้ออก นี่ Table ก็จะยืดกลับไปเหมือนเดิม กด refresh ทุกครั้งนะคะ ถ้าเกิดข้อมูลอัปเดตจะต้องกด refresh แต่ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งเปลี่ยนสูตรละใครใช้ pivot table แบบแบบเดิมๆอยู่เนี่ย ก็คือจะต้องมาเปลี่ยน change data source ทุกครั้งที่มันมีการเพิ่มข้อมูลนะคะ แต่ถ้าเกิดใช้คู่กับ table เนี่ยที่เราสอนไปในคลิปนี้เนี่ย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป change data source อีกนะคะ แต่เวลาข้อมูลในเนี้ยอัปเดตก็ยังต้องกดคลิกขวาแล้วก็ refresh นะคะ มาดูตัวอย่างที่ สาม นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการแจ้งเตือนนะคะ นอกจากการที่เราเอา pivot table เนี่ยมาช่วยเราสรุปข้อมูลการรับเข้าเบิก แล้วก็ใส่สูตรให้เห็นคงเหลือแล้วจะจุดที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการดูสถานะของ Stock เนี่ยว่ามันใกล้ที่จะต้องเติมแล้วหรือยัง ถ้าเราเห็นแค่เนี่ยมันไม่ค่อยชัดนะคะ เราควรจะมีสีสันไฮไลท์ตัวที่แบบเฮ้ยตัวนี้ติดลบไปแล้ว ถ้าเรามองผิวเผินหรือ Stock เรามีหลายการหลายสินค้ามากเลยมันยากนะคะ ที่จะมาดูว่าตัวไหนเนี่ยเข้าใกล้สถานะอันตรายแล้ว Stock หมดไปนานและหรือใกล้ๆจะหมดนะคะ เราเลยต้องมีสีมาช่วยนะคะ อันนี้เหมือนตัวอย่างตอนที่เราทำ sumif นะคะ แพลให้น้อยกว่า ห้าสิบเนี่ยให้ไฮไลท์สีแดง แล้วก็ถ้าอยู่ระหว่าง ร้อยถึงห้าสิบ เนี่ยให้อยู่สีเหลืองเป็นแบบให้รู้ตัว <laughs> ให้พอรู้ตัวว่าใกล้ๆจะเติม Stock แล้วนะคะ เราก็จะใช้สีมาเป็นตัวช่วยนะ เดี๋ยวเรามาทำ condition formatting กันเลยนะคะ เวลาที่เราอยากให้มันทำเงื่อนไขการไฮไลท์ตรงไหนเนี่ย เราก็คลุมข้อมูลตรงจุดนั้นนะคะ แล้วก็ไปที่เมนู home นะคะ เราก็เลือก condition formatting แล้วก็เลือก new rule นะคะ ตรงนี้มันจะมีกล่องข้อความให้เลือกว่าจะ apply ไปที่ตรงไหนนี้แพรเลือก apply column J นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเลือกตัวอื่นเนี่ย เนื่องจากตรงนี้มันเป็น field เดียวกัน มันถ้ามันเจอว่าตรงเงื่อนไข นี้เนี่ย มันจะไฮไลท์ด้วยนะคะ อย่างตัวนี้เบิกมันเป็นศูนย์ เดี๋ยวมันจะโดนไปด้วย เราต้องการให้มันทำแค่คงเหลืออย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราเลือกตรง select cell นะคะแล้วก็ถัดมามาเลือกที่ format only cell that contain นะคะ ก็คือเราจะตั้งค่าว่าถ้าน้อยกว่า ห้าสิบ เนี่ย ให้ไฮไลท์เป็นสีแดง ตรง cell value between ก็เปลี่ยนเป็น less than นะคะ แล้วก็พิมพ์ ห้าสิบ ลงไป ก็มีความหมายว่าถ้าเกิดน้อยกว่า ห้าสิบ ให้ตั้ง format ไฮไลท์เป็นสีแดง fill นะคะ แต่จริงๆตัวอื่นก็มีให้เลือกเปลี่ยนสีฟอนต์ก็ได้นะ ถ้าต้องการที่จะเปลี่ยนก็เลือกได้ แต่นี้ต้องการให้ไฮไลท์อย่างเดียวก็กดแค่ตรงนี้ แล้วก็กดโอเคนะคะ แล้วก็กดโอเค อ่า เห็นไหม ตัวที่ต่ำกว่า ห้าสิบ ก็จะโดนไฮไลท์ละ ก็จะเป็น สี่สิบเก้า แล้วก็ลบ แปดสิบสาม นะคะ เดี๋ยวทดลองใส่ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ขอเป็นข้อมูล ตัวใหม่ๆแล้วกันนะ ว่าถ้าเกิดมีข้อมูลที่เพิ่มเข้ามาด้านล่างเนี่ย ไอ้สูตรหรือ condition ที่เราใส่เอาไว้เมื่อกี้เนี่ย มันยังได้ผลหรือเปล่า สมมุติมีข้อมูลแท็บเล็ตนะคะ เบิก ยังไงไม่ได้เติมเนี่ยมันต้องติดลบอยู่ละ อันนี้ไว้ทดสอบเฉยๆ นี่นะคะ เห็นไหม table ของเราเนี่ยก็ขยายลงมาด้านล่างก็กด refresh ได้เลย โอเค ถ้าเกิดมีข้อมูลตัวใหม่ๆเข้ามา condition พวกนี้ก็สามารถรันอัตโนมัติลงมาได้ไม่ต้องไปแก้ไขเพิ่มเติม ทีนี้เรามาใส่ตัว condition เพิ่มนะคะ โดยการที่ทำเหมือน sumif เลย ตัวนี้ขั้นตอน เราก็สร้าง condition เพิ่มสำหรับเงื่อนไขที่ สอง นะคะ คลุมข้อมูลที่เราต้องการทำ condition นะ แล้วก็มาที่ condition formatting แล้วก็เลือก new rule ตรงนี้เลือกเหมือนเดิมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ condition เพิ่ม ตรงช่วงที่เป็นน้อยกว่า ห้าสิบ อ่ะ มันมีแล้วเป็นสีแดง แต่ว่าช่วงที่เป็นต่ำกว่า ร้อยเนี่ยยังไม่มีนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เพิ่มเข้าไป ตรงนี้เลือกเหมือนกันนะ แต่ว่าเราจะเอาเป็น less than หนึ่งร้อย เข้าไปเพิ่มนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่เป็น between นะคะ เพราะว่าตอนที่มันเป็นน้อยกว่า หนึ่งร้อยเนี่ย มันไฮไลท์สีเหลืองแล้ว ทำไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวพอมันเจอน้อยกว่า ห้าสิบ เนี่ย มันจะไฮไลท์สีแดงทับนะคะ เหมือนเราใส่ไปสอง condition ให้มันทำงานเป็นลำดับนะคะ ตรงนี้ก็ใส่เป็นสีเหลือง เลือกเหมือนเดิมเลย กดโอเค แล้วก็มาที่ condition formatting ก่อนนะคะ กด manage rule ทีเนี้ยเราจะกระเถิบมันขึ้นไปนะคะ แล้วก็กด apply นะคะ อันนี้มันจะเป็นลำดับในการไฮไลท์นะคะ มันจะทำตัวนี้ก่อนนะคะ ถ้ามันเจอว่าตัวไหนน้อยกว่าร้อยเนี่ย มันจะไฮไลท์ จริงๆ มันจะไฮไลท์แบบเมื่อกี้แหละ ก็คือไฮไลท์เป็นสีเหลือง ตึ้งตึ้งตึ้ง แล้วพอเราสั่งให้ตัวเนี้ยมันไฮไลท์อีกรอบหนึ่ง จับว่าถ้าเกิดตัวไหนมันน้อยกว่า ห้าสิบ ก็ให้ไฮไลท์เป็นสีแดงทับไป มันก็เลยเหมือนกับมีสองเงื่อนไขอยู่ตรงนี้นะคะอ่าเราก็จะได้ละตัวไฮไลท์เป็นลำดับกดโอเคนะคะ เดี๋ยวพามีทดสอบนิดนึงนะ ลองเอาที่น้ำยาลบคำผิดให้อยู่สักลบไปอีกสักหกสิบนะคะ น้ำยาลบคำผิด หกสิบห้าละกันอ่าเดี๋ยวจะเบิก ให้มันเข้าเงื่อนไขสีเหลือง ก็ refresh ข้อมูลนะคะอ่าเห็นไหม เก้าสิบห้า คือต่ำกว่าร้อยแต่ว่ามากกว่า ห้าสิบ แต่ถ้าเกิดลบไปอีก น้ำยาลบคำผิด อ่าโอเค condition formatting ที่เราสร้างเอาไว้ก็สามารถทำงานอย่างที่เราต้องการได้แล้ว ถ้าเกิดใครอยากได้ สอง step หรือ สาม step ก็สามารถใส่เพิ่มเข้าไปที่ rule ตรงนี้ได้ Rule ตรงนี้ถ้าเกิด rule หรือกฎนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดเราคลิกตรงอื่นที่เราไม่ได้ทำ condition ไว้มันจะมองไม่เจอนะ เราต้องคลิกบริเวณที่เราทำเอาไว้นะคะ แล้วกด condition formatting ถ้าเราอยากแก้ไขมาที่ manage rule ตรงนี้คือสิ่งที่เราทำเอาไว้นะคะ ลำดับเนี่ยมันก็คือทำตัวนี้ก่อน แล้วก็ไล่มาทำที่ตัวนี้นะคะ เหมือนทำเป็นชั้นอะชั้นที่ หนึ่ง ชั้นที่ สอง ไล่จากล่างขึ้นไปข้างบนนะคะ ถ้าเกิดอยากให้ใส่สีเพิ่มก็มาทำเงื่อนไขเพิ่มสำหรับใน อี พี นี้นะคะ ก็จบแล้วสำหรับการทำสต็อกสินค้าโดยใช้ Pivot Table นะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าพาจะมาสอนการทำสต็อกสินค้าโดยใช้ Power Query นะ มันจะแบบอัตโนมัติมากขึ้นเมื่อก่อน ถ้าเกิดเราจะต้องทำประมาณนั้นเนี่ย เราต้องใช้เขียนเป็นโปรแกรม วี บี เอ Macro เลย รับรองว่าแค่วางข้อมูลลงไปก็ได้รูปแบบ report ที่เราต้องการได้เลยนะคะ จะยืดหยุ่นกว่าตัว Pivot Table ด้วย แล้วเจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูแพรวนะคะ อย่าลืมกด subscribe จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ